การเริ่มต้นใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณคือเรื่องอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องอะไร อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับความรักครั้งใหม่นะคะ ได้พบเจอคนที่ใช่ คนที่คู่ควรเป็นคู่กันกับคุณก็ได้นะคะ หนึ่งเหรียญเขาอาจจะเป็นคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็สี่ไม้อาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งใบนะคะ The Hierophant นะคะ พลังงานของคนราศีพฤษภนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนะคะ เป็นคนใจเย็น เป็นคนสมถะเรียบง่าย แล้วก็อยู่ด้วยสบายใจนะคะ คุณสามารถพึ่งพาพึ่งพิงเขาได้ อยู่กับเขาแล้วคุณจะรู้สึกอุ่นใจสบายใจนะคะ ความรักครั้งนี้ดูมั่นคงดูจริงใจแล้วก็ดูมีอนาคตด้วยนะคะ คนคนนี้มีเกณฑ์ว่าจะเป็นหนุ่มใหญ่สาวใหญ่ที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เร่งร้อนที่จะมีความรักนะคะ เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองเนาะ คุณจะได้พบเจอเขาเมื่อไหร่นะคะ สี่เหรียญ Justice แล้วก็ The Fool นะคะ สี่เหรียญนะคะ เป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการเงินเนาะ แล้วก็ Justice นะคะ อาจจะเป็นตัวแทนของระยะเวลานะคะ เป็นราศีตุลเนาะ หรือว่าเขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานเอกสาร เหตุการณ์ที่จะนำพาคุณและเขามาพบเจอกันนะคะ อาจจะเป็นการทำเอกสารเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงิน หรืออาจจะเป็นการติดต่อราชการการเซ็นเอกสารงานสัญญานะคะ หรือคุณอาจจะได้พบเจอเขาจากการเดินทางไปพักผ่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ The Fool ยังเป็นตัวแทนของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ ราศีตุลนะคะ หรือว่าเดือนตุลาคมออกมาสองใบแล้วนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอกับเขาช่วงระยะเวลาประมาณนั้นก็ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาถามไพ่โซดิแอคหรือไพ่ราศีกันนะคะ สักสามใบเนาะว่าคุณจะได้พบเจอกับเขาเมื่อไหร่ หรือว่าการเริ่มต้นใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณนั้นจะเข้ามาเมื่อไหร่นะคะ ริบ้านะคะ ราศีตุลคือมาแรงมากเลย แล้วก็ลีโอนะคะ ราศีสิงห์ แอรีสนะคะ ราศีเมษนะคะ ก็จะมีเดือนตุลาคมนะคะ สิงหาคมแล้วก็เมษายนนะคะ